ศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นสายลับหมายเลขเจ็ดครับผม การโห่ฮิ้วนะครับอย่างงานบวชนะครับ หมายเลขต่อไป
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับผม
สอง
สองเจ็ด เหลือสามคนสุดท้าย หมายเลข
แปดสิบครับ
แปดสิบครับผม มามามาแปดสิบครับนี่นะครับ หมายเลขต่อไปหมายเลข
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งร้อยหกครับผม
หนึ่งร้อยหกครับ
มีไหมครับหนึ่งร้อยหก และคนสุดท้ายครับผม
สี่สิบครับ
สี่สิบครับ แปดคนนี้นะครับ มาเลยครับมาเลยครับขึ้นมา เดินหน้าขึ้นมาด้วยครับ มาฟังกติกาหน่อยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อ อ๋อขาดคนหนึ่ง
ขาดคน
นี่เจ็ดใช่ไหมครับครบยังสามหกเจ็ดอ่ะให้เอาการจับอีกคนนะครับเอาการจับไงครับพวกเนี้ย ใช่จับไงไม่ครบครับ
แปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี่ครับผม โอเคกติกานะครับมีชื่อว่าเกมนิทานรัก ไม่รู้จบนะครับรักออกัสไม่รู้จบนะครับซึ่งเราจะให้ผู้โชคดีนะครับมาช่วยกันแต่งนิทานที่เกี่ยวข้องกับออกัสกัน แต่ละคนที่ขึ้นมาจะต้องพูดนิทานต่อกัน ต่อจากคนข้างหน้านะครับสมมติพี่เริ่มคนนี้ต้องต่อนิทานไปเรื่อยๆนะเอาตามจินตนาการตามมโนตาม feeling ของตัวเองนะครับผม ซึ่งในหนึ่งประโยคนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยต้องห้ามพูดคำว่าแต่ซึ่งและหรือจะ โหนี่คือแบบว่า ยากจังเลยอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่ได้คนคิดเกมนะครับ
等下玩的是故事接龙。
แต่ก็พูดได้
แต่ แต่ซึ่งและหรือจะถ้าใครพูดจะตกรอบทันที เราจะเล่นกันจนมีผู้ชนะหนึ่งคนนะครับและคนสุดท้ายจะต้องจบนิทานที่คำว่าแล้วรักครั้งนี้จะคงอยู่กับเราตลอดไป น้ำเน่าสิ้นดี แต่ก็ยังคงจะต้องเล่านิทานนี้ต่อไปนะครับถ้าเข้าใจกติกากันแล้วทุกคนเข้าแถวแล้วนะครับตอนนี้ จะให้ออกการนะครับ เลือกตัวเลขดีกว่าว่าจะอยากไปอยู่ ขั้นไง อ๋อนี่จับจับไพ่จับจับไพ่นี่ไหม อ่า
他现在玩的是故事接龙，但是还有一些限制，是不能讲到某一些字，有一些字是限制不能讲。
ไหนขึ้นมา สองครับ ตำแหน่งที่สองครับจากไหนดีให้การเลือกเลย คนไหนคนที่หนึ่งครับเมื่อกี้ทางนี้ทางนู้นทางนู้นป่ะ ใครขึ้นมาคนนู้นคนที่หนึ่งคนที่สองตรงนี้ครับ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวครับปอแคทจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า นะครับถ้าพร้อมแล้วพร้อมที่จะเล่านิทานกันแล้วนะครับ พี่จะขึ้นต้นให้ก่อน นะครับ อ่าถ้าพี่เฉลยหมดแล้วผมจะพูดอะไรต่อนะครับ ถ้าผมจะพูดว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีออกัสพร้อมคนที่เขารักอยู่ในดินแดนแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง
วันหนึ่ง ออกัสได้เดินหลงป่าไป
แล้ววันหนึ่งออกัสได้เดินหลงป่าไป
有一天他在森林
ไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่ง
อ่า เข้มข้นมากเลยมันมันมันเป็นนิทานที่เข้าท่อนฮุกเลย
遇到一个动物，
เดินหลงป่าเจอสัตว์ อ่าต่อครับผม
มันคือหมีแพนด้านี่เองเอาไม่ใช่
มันคืองูอนาคอนด้า ที่เขาอยากกิน
是因为他想要吃的动物。
นิทานเรื่องนี้นะครับที่น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
เทียนครับ
น้องเชียนพูดออกมาในจิตใจและมโนมโนมโนในหัวสมองเขานึกถึงอนาคอนด้าอย่างเดียว นะครับไปเจอหน้าอนาคอนด้าแล้วอยากจับกิน กลับบ้านแล้วโทรเรียกมาบอกพี่ดีกว่านะครับ
อะไรนะเมื่อกี้เจองูอนาคอนด้าใช่ไหม
และอยากจับกินด้วย
อ๋อ เขาอยากจับกินอยากจับงูอนาคอนด้า
อ๋อมีเวลาสามวิด้วยถ้าคิดไม่ทันในสามวินาทีตกรอบไปเลยทีมงานบอกนับหนึ่ง
จับ
一个人三秒没有到，三秒没有讲出来就就淘汰了。
หนึ่ง การเอาไม้ไปต่อเดี๋ยวพี่เป็นคนคอยนับหนึ่ง สองสามตกรอบครับ ถือว่าช้ามากตกรอบเลยครับโอเค
淘汰。
ต่อมาครับเรื่องเรื่องเรานะครับเข้าไปในป่าเดินหลงทางเจออนาคอนด้าอยากจับกิน
ทำให้ ออกัสได้กินงู
ซึ่งทำให้ออกัสนะครับก็ได้กินงูเข้าไป นะครับเรื่องราวนี้รู้สึกว่า งูตัวนี้มันง่ายจับง่ายก็ต้องจับกินง่ายขนาดนี้เลยครับผม เป็นโอเคจับกินแล้วด้วยออกัสจับกินแล้วนะ
เข้าเข้าไปในท้อง
กลับบ้าน
นะครับอิ่มแล้วเขาก็เดินกลับบ้านครับผม เมื่อกี้หลงป่าอยู่เลยอ่ะเดินกลับบ้านถูกไงวะ
吃饱就回家了。
เมื่อกี้เดินหลงป่าอยู่เลยอ่ะอ่ะนี่ครับ
ขณะเดินกลับบ้านพบหมียักษ์
ขณะเดินกลับบ้าน
回家的路上遇到一种熊。
พบหมียักษ์ตัวหนึ่ง แฟนคลับวิ่งมาเยอะมากจริง เรียกได้ว่า ช่วยทำให้นิทานเรื่องนี้สนุกขึ้นจริงๆครับผม
และนั่นเองออกัสก็เกิดตกหลุมรักหมี
เพราะฉะนั้นเองออกัสก็ตกหลุมรักหมียักษ์เฮ้ยคนเราแบบว่าทั้งกินงู ปากมันเปื้อนเลือดงูอยู่ก็รักหมีด้วยอ่าไปต่อไปเอาเอาที่เอาที่สบายใจ
后来他就跟这个那只熊相爱了。
หมีตัวนั้นมีสีเหลืองสดใส
他说那只熊是黄色的，
เอากันต่อหน่อยพี่จะนับถ้าทางคนนี้จะนานยังต้องเริ่มเริ่มต่อไปเรื่อยๆครับใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง
เป็นสีที่สดใสมาก
ก็มีสีเหลืองด้วยก็เป็นสีที่สดใสมากอ่ะไป
是很鲜艳的颜色。
ออกัส ออกัสพี่หวังออกัสมากว่าจะทำให้นิทานเรื่องนี้มันสนุกกว่านี้
ก็สองคนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
然后这两个人就在一起了。
อ่ะ หมีและออกัสที่เขารักกันมากก็จะอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะเชียร์ตาเธอแล้ว
เพราะว่าหมีสีเหลืองกลายเป็นสีดำ
然后这个黄色的熊就变成黑色了。
แก แกพาเข้าหมวด dark ตลอดเชียร์ แกพาเข้าหมวด dark เหมือนตัวเองเลยเจอแต่เจอเราได้อยากจะกินแล้วก็ตอนนี้ก็คือ กลายเป็นกากเหลืองกลายเป็นดำครับหมีกลายเป็นดำครับผม
ทำให้ออกัสและหมีตัวนี้ พบรัก
มีคำว่าแล้วตกรอบ
他讲到不能讲就
มีกรรมการตัดสินอยู่ได้กินอยู่อ่าไปเลย
离开了。
ไม่เสียใจนะครับ นี่ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเป็นต้องมาต่อจากนี้ได้นะครับเริ่มมันใหม่ก็ได้นะครับเพราะนิทานเรื่องนี้ดูสเปซสปะมาก ครับผม หนึ่งครับ สองครับ สามครับยากครับตกรอบครับผม
超过三秒。
นี่นี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ดเดี๋ยวเรื่องจะสนุกเข้มข้นที่พี่คนนี้
สีดำเพราะว่ามันโดนคำสาปของแม่มด
ที่หมีเป็นสีดำเพราะว่าโดนคำสาปจากแม่มด อ่ะ ค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยค่อยเป็นเรื่องเป็นราวของนิทานหน่อยโอเค เอาละครับ หนึ่ง
คนที่จะแก้คำสาปให้หมีตัวนั้นได้ก็คือออกัสเองก็คือต้องแบบว่าจุมพิตหมี
ไม่ใช่ว่าต้องให้ออกัสจุมพิษหมีตัวนั้น น้องบอกจบเลยได้ป่ะ
ให้เขา ให้เขาแปลก่อนไหมพี่
ฮะ
เขาแปลไม่ทันนะผมว่า
อ๋อไปไม่ทันเหรอซึ่งคนจีนนี่มันมันเล่าอะไรกันวะเนี่ย แกอยากให้แปลเหรอ แกไม่สงสัยว่าเขาจะแปลรู้เรื่องเหรอนิทานเรื่องนี้โอเค นับหนึ่ง สอง สามอ่ะที่อยู่คุณพยัญชนะตกรอบเลยค่ะดูคิดไม่ออก กลับมาที่น้องใบ้ของเรา
พี่อะไรนะ ต้องจมพิษ
ต้องจุมพิษแล้วก็คำสาปจะจุมพิษคำสาปจะหายไป หนึ่ง สองสามไปค่ะ โอเคครับ
ครับผม ก็ จุมพิษเสร็จคำสาปก็หายไป กลายเป็นมีสีขาวติดมาด้วยนิดหน่อย
เดี๋ยวให้ดูนะเชียร์มันมากับสีดำก่อน มันต้องการโดนคำสาปตลอดไม่เข้าใจ
他说他是那只熊身上有一点白色。
สีขาว สีขาวเป็นสวงสวรรค์ที่เขาได้อยู่ร่วมกัน
อ่า หนึ่ง สอง สามมาได้ไหมครับ
ก็สวงสวรรค์นั้น ก็นอกจากสีขาวแล้วยังมีสีชมพูด้วย
他说除了有白色，还有粉红色。
ขาวแล้ว นี่ถ้าจะเล่นสีนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นทุกสีเชื่อผมไหมครับเรื่องทางนี้ไม่มีใครตอบไปเลยนะครับ ไปไหนดีครับ
หลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็เชื่อว่ารักครั้งนี้จะอยู่กับพวกเขาตลอดไป
มีคำว่าและ และรักของเขาครั้งนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดไปต้องเข้า โอ้
他用到不能用的字，他说
ช่วงชิงเหลือสองคน
要两个要在一起，但他用到不能用的字。
ยังไม่จบ อ่ะ ไกลแล้วไกลแล้วครับ
ครับ
ฝืนเล่นอีกนิดนึงจะจบแล้ว
เขาสองคน รักกันมาก
他们两个非常
เขาสองคนรักกันมาก
非常相爱。
และเขาก็คุยกันว่า
ว่าเอาละเริ่มแล้วมีบทสนทนาเกิดขึ้นแล้ว
然后他们又说，
มันก็กลายเป็นสีดำไปดูนะ
สักพักเขาสะดุ้งตื่นเพราะปวดฉี่
เดี๋ยว
在这个时候，他突然尿急。
พูดกันว่าเฮ้ยมึงตื่นดีกว่าปวดฉี่อ่ะพี่ยากละเชียร์มันมาอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ หนึ่ง สอง
แต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่ามีหมีอยู่ข้างๆจริงๆ
หมีอยู่ข้างๆครับผม
真的有一只熊，
ครับ มีหมีมีหมีอยู่ข้างๆครับกัน
熊在旁边。
มีหมีอยู่ข้างเขาก็เลยกระซิบเบาๆข้างๆหูว่า
ว่า
然后那只熊就在他耳边说。
เนี่ยเวลาเวลาบทนิทานมันกำลังแบบว่าจะดีนะไอเชียร์มันให้สะดุ้งตื่นตลอดเลยอ่ะ มันน่าจับตีจริงเอาใหม่อ่ะกระซิบข้างหูว่ากระซิบข้างหูหมีด้วยเอาว่า
ขอซุบอกหน่อย
ขอซุบอกหน่อย อย่างนี้นะขอซุบอกหน่อยโอเคพี่
ออกัสก็ ออกัสเลยบอกว่าแต่งงานกันเถอะ ตลอดไป
ออแกนก็บอกว่าแต่งงานกันเถอะ
然后巴
จะอยู่ด้วยจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
巴黎就说：“那我们就一起结婚吧。”
มีมีจับไหมครับ มีไหมครับเราไม่มีนะครับ ต่อเลยครับแก นะจบแล้ว
ตลอดไป
โอเคโอเคโอเคจบแล้วตบมือให้งานนี้หน่อย